สวัสดีคุณผู้ฟังท่านค่ะ การตายก่อนอายุไข พรหมนอกมติ สมาธิปฏิบัติ กรรมวิบากและอโหสิกรรมเป็นอย่างไร ครั้งหนึ่ง มีผู้ได้ทูลถาม หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธจันทร์โต พรหมรังสี ให้ไขปัญหาและตอบคำถามในข้อนี้ หลวงพ่อเจ้าขา วันนี้ลูกอยากจะฟังเทศนาจากหลวงพ่อ การที่ลูกมาที่นี่ก็ต้องการมากราบนมัสการและชมบารมีของหลวงพ่อสมเด็จ และลูกมีปัญหาเกี่ยวกับวิญญาณ ใคร่กราบสอบถามหลวงพ่อเป็นบางข้อค่ะ สมเด็จตอบว่า ถามมาได้เลย ผู้ถาม วิญญาณที่ประสบอุบัติเหตุยังไม่ถึงวาระกำหนดที่เขาจะต้องตาย แต่ว่าร่างไม่มีแล้วที่จะให้วิญญาณเข้าไปสวมอยู่ได้ เรียกวิญญาณนั้นว่าวิญญาณพเนจรจะถูกต้องหรือไม่คะ สมเด็จตอบว่า เจริญพร ในหลักแห่งความจริงของโลกวิญญาณนั้น เขาเรียกว่าอยู่ในภาวะการในวิถีการของมนุษย์ มนุษย์เรานี้เกิดจากกฎแห่งกรรมของวัฏฏะ แห่งการสร้างกุศลและอกุศลกรรมของตน ในภาวะการแห่งการตามวงล้อ กงเกวียน กรรมเกวียนแห่งวัฏฏะนั้น เมื่อเป็นภาวะการแห่งการมาเกิด เป็นมนุษย์แล้วไซ อุบัติแล้วตายก่อนอายุขัย ที่เรียกว่าทุเรศนั้น มีความสืบเนื่องจากอดีตกรรมอยู่สามประการคือ ประการที่หนึ่ง วิญญาณนั้นในอดีตที่เป็นมนุษย์ จะต้องเป็นวิญญาณที่เสวยอยู่ในคราบของมนุษย์ แต่ไม่มีศีลธรรมประจำใจ เที่ยวไปทำร้ายมนุษย์ด้วยกัน ประการที่สอง วิญญาณนั้นอยู่ในระหว่างเกิด กุศลกรรม วิบากแห่งการสิ้นของการเป็นมนุษย์ ภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่า ระหว่างนั้นตกอยู่ในดวงชะตาของความมืด ดวงดับ ประการที่สาม เกิดจากอสูรฆ่าในภาวะการแห่งการที่อสูรจะฆ่านี้ สืบเนื่องจากเหล่าอสูรทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญตนอยู่ในนรกโลกเป็นกับกับกันกัน ต้องการมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ แต่ไม่มีกรรมพัวพัน เมื่อภาวะการแห่งการไม่มีกรรมพัวพันนี้ คือว่ามนุษย์ผู้ใดตกอยู่ในภาวะของอกุศลกรรมวิบากในทางไม่ดี อสูรย่อมสามารถฆ่ามนุษย์ผู้นั้นให้สิ้นจากการเป็นมนุษย์ได้ ก็คือภาวะแห่งการเป็นวิญญาณที่ตายไม่ถึงอายุขัย ทีนี้ในภาวะแห่งการวิญญาณที่ตายก่อนอายุขัยนี้ เขาเรียกว่าเป็นวิญญาณอิสระ ภาวะการแห่งการเป็นวิญญาณอิสระนี้ สามารถที่จะทำในบางสิ่งบางอย่าง ที่เรียกให้นอกเหนือและฝ่าฝืนกฎของวิญญาณได้ แต่เมื่อถึงการสิ้นวาระแห่งอายุขัยแล้ว วิญญาณนั้นจะต้องเสวยกรรมที่ตนก่อ และในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินการ นี้หมายถึงวัตถุแห่งความจริงของสัจจะของบูรณาการที่จะต้องรักษา ส่วนคำว่าทูตแห่งวิญญาณเรียกว่าเป็นสื่อกลางในการติดต่อระหว่างมนุษย์กับเทวดาถูกไหม ผู้ตั้งคำถามตอบว่าถูกค่ะ องค์สมเด็จพูดต่อไปว่า การที่เรากำลังดำเนินการอยู่นี้ อยู่ในสภาวะการเขาเรียกว่าเป็นคนกลาง เป็นสื่อกลางการติดต่อกับเหล่าวิญญาณอิสระ และต้องจำเอาไว้ว่า วิญญาณอิสระบางจำพวกที่เป็นนักพรตก็ดี นักวิปัสสนากรรมฐานก็ดี ซึ่งได้ตายอย่างไม่ถึงอายุขัย ถ้าวิญญาณพวกนี้ระหว่างตายอยู่ในฌานและญาณ และได้สิ้นจากการเป็นมนุษย์ โดยระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีศีลธรรมประจำใจ เขาก็สามารถที่จะปลอมแปลง บางครั้งมนุษย์ตรวจไม่รู้ว่านั่นคือวิญญาณใคร เขาสามารถที่จะปลอมแปลงเป็นอาตมา โดยการแอบอ้างชื่ออาตมาก็ดี หลวงปู่ทวดก็ดี อดีตวีรกษัตริย์ วีรชนก็ดี หรือผู้สำเร็จที่มีชื่อในโลกมนุษย์ที่สิ้นไปแล้วก็ดี แต่เนื่องจากโลกวิญญาณมีกฎอยู่ว่า ตราบใดที่มนุษย์นั้นตายไปโดยไม่ถึงอายุขัย ตราบนั้นกฎแห่งพรหมโลก กฎแห่งเทวโลก กฎแห่งยมโลก ไม่สามารถที่จะเอื้อมจัดการเหล่าวิญญาณพวกนี้ เพราะว่าโลกวิญญาณนั้นทรงไว้ด้วยความยุติธรรมในการทำงาน ในการวางแผน ในการวินิจฉัย เรียกว่าถูกเป็นถูก ผิดเป็นผิด และเมื่อได้ตัดสินความใดไปแล้ว จะไม่มีการอุทธรณ์ฎีกาใดๆทั้งสิ้น โลกวิญญาณถือว่าทุกคนต่างเสวยอยู่ในทิพยอำนาจ ต่างคนต่างรู้ในภาวะการทำที่ตนจะต้องทำ ในการบริหารของมนุษย์ในโลกมนุษย์นี้ บางครั้งหนีไปดูหนัง ดูละคร ไปเล่นการพนัน แล้วไปโกหกผู้อื่นว่าไปทำธุระก็ดี ไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ดี ผู้บังคับบัญชาอาจจะเชื่อได้ แต่ถ้าเป็นเทพพรหมหนีไปเที่ยว แล้วไปโกหกในที่ประชุมว่าไปราชการแบบนี้โกหกไปไม่รอด เพราะว่าทุกคนอยู่ในภาวะการแห่งการควบคุมของทิพยอำนาจ ทิพจักษุซึ่งกันและกัน ทีนี้วิญญาณเหล่านี้ที่เป็นวิญญาณอิสระ สามารถที่จะอยู่ในการควบคุมของเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเขาเจ้าป่า เจ้าถ้ำ พวกนี้มีสิทธิ์ที่จะให้วิญญาณอิสระเหล่านี้ไปเกิดกับบุคคลที่มีกรรมพัวพัน โดยในระหว่างนั้น อายุขัยของวิญญาณอิสระยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นท่านจะสังเกตว่าบางคนมีลูกเรียกว่าเลี้ยงลูกจนโต พอเริ่มจะใช้งานได้ก็มาด่วนตายเสีย พ่อแม่ก็เกิดความเสียใจว่าฉันนี้ไม่เคยทำบาปหนักหนา ทำไมเลี้ยงลูกโต พอที่จะหากินกับเขาได้ ต้องมาตายเสีย อันนี้เพราะว่าวิญญาณนั้นมาเกิดโดยไม่ได้ผ่านยมโลก ก็คือวิญญาณอิสระ ในการที่เราทำหน้าที่ในเวลานี้ก็คือเราในที่นี้หมายถึงผู้ตั้งคำถาม นำเหล่าวิญญาณอิสระฝากเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าผาทีนี้ถ้าบังเอิญวิญญาณนั้นไปตกอยู่กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขาเจ้าผาเจ้าป่าที่หลงละเลงในอำนาจแห่งกามตัณหา ยึดตนเป็นใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องสนุกของวิญญาณนั้นว่ากูนี้มีบริวารมากจะสั่งทำลายใครก็ได้เพราะฉะนั้นในการทำขั้นต่อไปก็คือจะต้องวินิจฉัยถึงผู้ที่จะเป็นผู้รับฝากวิญญาณอิสระว่า ผู้รับฝากเช่นเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่านั้นมีคุณสมบัติเพียงพอพร้อมที่จะมีอุเบกขาในพรหมวิหารสี่หรือไม่แล้วค่อยนำไปฝากจึงจะดี ผู้ตั้งคำถามถามต่อไปว่า ลูกขอกราบเรียนถามว่าเมื่อกี้นี้พระพรหมที่มาพูดกับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั้นเป็นพรหมที่ถูกทำโทษมาใช่ไหมคะ คำตอบของผู้ตั้งคำถามตอนนี้เป็นการถามถึงพรหมนอกมติองค์หนึ่งซึ่งเสด็จประทับร่างของผู้ที่มานมัสการหลวงปู่และหลวงพ่อพระพรหมองค์นี้ได้มานมัสการหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพร้อมกับได้ขอร้องให้องค์หลวงปู่ทวดช่วยได้สนทนากันเป็นภาษาโลกวิญญาณ องค์สมเด็จตอบไปว่าคือเป็นพรหมที่ผิดกฎในพรหมโลกจึงถูกสั่งให้เป็นเทวารักษ์ประจำทิศบูรพาพยายามทุกวิถีทางที่จะให้องค์หลวงปู่ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ช่วยติดต่อให้ได้กลับเข้าสู่พรหมโลกทีนี้ในภาวะการพรหมเหล่านี้เขาเรียกว่าเมื่อยังติดอยู่ในความมีโทสะจริตแล้วไซก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่พรหมโลกได้ตามกฎ เพราะว่าการอยู่ในพรหมชั้นสุทธาวาสก็ดีในการจะเป็นพรหมชั้นอรูปพรหมสิบหกก็ดีในการบำเพ็ญตนละลายเข้าสู่การเป็นอรูปพรหมก็ดีในการบำเพ็ญตนเพื่อเข้าสู่การเป็นพระปัจเจกโพธิเจ้าก็ดี เขาเหล่านี้จะต้องละลายโทสะจริตให้สิ้นไปก่อนองค์ที่เป็นพรหมนอกมติจึงมีความที่เรียกว่าโวยวายแบบชาวบ้าน ผู้ตั้งคำถามถามต่อไปว่า เรียกว่าไม่อยู่ในชั้นที่เป็นพรหมที่มีความสุขุมเยือกเย็นใช่หรือไม่ สมเด็จตอบว่าพรหมเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นพรหมที่หลงกลมนุษย์เพราะอะไรเล่าเพราะว่ามนุษย์นี้เก่งกว่าวิญญาณ อย่างเช่นอาตมามานี้ถ้าอาตมาไม่รักษา อาสวัคยญาณมาแล้วอาจจะต้องมาเกิดตามมนุษย์แน่เพราะว่าพ่อนี่มาก็จะให้หาเมียแม่นั่นมาก็จะให้หาผัวซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องกิเลสทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพวกพรหมที่ทนความอ้อนวอนของมนุษย์ไม่ได้ก็คล้อยตามเมื่อคล้อยตามพรหมโลกเขาถือว่าพรหมผู้นี้ไม่มีสติสัมปชัญญะพร้อมเพรียงพอที่จะรักษากฎแห่งพรหมโลกได้จึงต้องถูกมติโลกวิญญาณเนรเทศออกจากพรหมโลกถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า เจ้าไม่มีศาล พรหมไม่มีที่สถิต ผู้ตั้งคำถามถามต่อไปว่า เมื่อกี้นี้ลูกไม่เข้าใจ ภาษาเทพ ภาษาพรหม จึงใช้จิตสัมผัส ก็ได้ความว่า หลวงปู่ทวดท่านได้เตือนสติ พรหมองค์นั้นใช่ไหมคะ องค์สมเด็จกล่าวว่า การที่จะบำเพ็ญให้จิตสัมผัสแห่งความรู้ เรื่องถ่องแท้ของภาษาพรหม แห่งพรหมโลกแล้วไซ จะต้องบำเพ็ญให้เกิดฌานในการฝึกสมาธิของตนขึ้นมา การที่ได้มาโดยอดีตกรรมส่งผลนั้น ยังไม่เพียงพอที่จะรู้รายละเอียดของพรหม ยังมีภาษาพรหมอีกภาษาหนึ่ง เป็นภาษาเยือกเย็นใช้ในแดนพรหมสุทธาวาส เรียกว่ามนุษย์ที่จะสัมผัสภาษานี้ ถ้าไม่มีองค์ฌานแห่งความเป็น ความแข็งแกร่งแล้ว จะไม่สามารถแปลภาษาแห่งพรหมชั้นสุทธาวาสได้ ภาษานั้นเป็นภาษาที่เยือกเย็น ด้วยความนิ่มนวลก็คือ หลวงพ่อสมเด็จได้กล่าวเป็นภาษาพรหมชั้นสุทธาวาสครู่หนึ่ง นี่คือภาษาในพรหมสุทธาวาสที่เขาใช้กันในหมู่พรหมที่บำเพ็ญตนแล้วมีอะไรอีกไหม สำหรับหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องภาษาของเทพพรหมนี้ นักศึกษาท่านใดที่เคยมีโอกาสได้ต่อวิชากับแม่ครูน้อย ท่านจะมีโอกาสได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาของเทพและพรหม และผู้ศึกษาที่เคยได้มีโอกาสได้เรียกดวงวิญญาณหรือญาณบารมีตนเองกลับมาแล้ว จะเข้าใจเกี่ยวกับหัวข้อในเรื่องนี้ได้อย่างดี ผู้ตั้งคำถามได้เรียนตอบสมเด็จไปว่า ตอนนี้ลูกไม่มีอะไรจะถามค่ะ องค์สมเด็จตอบว่า เพราะฉะนั้นจงจำเอาไว้ว่า ความดีจงทำ อย่ากลัวคำนินทา โลกทุกวันนี้เป็นโลกแห่งกลียุค เป็นโลกแห่งมนุษย์ไม่มีศีลธรรมประจำใจ วัตถุครอบงำ จิตใจเสื่อม ผู้ทำดีย่อมมีดีสนองตอบ ผู้ทำชั่วชั่วนั้นย่อมตามตน การนินทาสรรเสริญเป็นอารมณ์ของมนุษย์ ความบริสุทธิ์ด้วยความแน่ของจิตใจ มั่นคง ทำอยู่ เข้าใจไหม ผู้ตั้งคำถามถามต่อไปว่า ลูกจะปฏิบัติสมาธิจะไปได้ถึงขั้นไหนคะ สมเด็จตอบว่าพยายามปฏิบัติแต่อย่าคิดถึงขั้น เพราะว่าในหลักแห่งความจริง ในการบำเพ็ญแห่งความหลุดพ้นแล้วก็ถือว่าถึงพุทธะรู้พุทธะ ท่านคิดถึงขั้น ท่านย่อมไม่ถึงขั้น ท่านไม่คำนึงถึงขั้นย่อมถึงขั้น พระนิพพานอยู่ไม่สูงและไม่ต่ำ ภาวะการจิตนิ่งยิ้มประภัสสร เอกะหนึ่งผ่องใสใส องค์ฌานเกิด เยือกเย็นข่มพลังจิตขึ้นเอกะ สัมผัสจิตถึงวิญญาณภาวะการ รู้แจ้งแทงตลอดการจุติของสัตว์โลก เมื่อถึงธรรมสภาพธรรมแห่งความรู้ อันพุทธบริสุทธิ์ แฝงกายอยู่ในกายแห่งธาตุทั้งสี่ พลังจิตท่านวางให้นิ่งเสีย ธาตุทั้งสี่เสมอไซยิ้มผ่องใส เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติก็คือ อย่าเพิ่งตั้งความหวัง สิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามทำเท่าที่เราทำได้ ทำอย่างมีสติสัมปชัญญะ พร้อมและต้องถือว่าในยุคปัจจุบันนี้ การทำความดีเป็นสิ่งยาก การทำความชั่วเป็นสิ่งง่าย เขาเรียกว่าทำดีต้องใช้เวลาเป็นนานปี ทำชั่วหนึ่งวินาที และในฐานะเหล่าเพื่อนมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาอยู่ในสังคมของคนเรา เราจึงควรต้องมีความเมตตาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นโซ่แห่งการผูกพัน พัวพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ในวาระแรกแห่งการเปิดโลกของการเป็นมนุษย์ ทุกคนย่อมมีเครือแห่งความสัมพันธ์ในวัฏฏะ ในการเป็นญาติมิตรแห่งการเป็นบิดามารดาก็ดี ญาติโกโหติกาตนก็ดี ซึ่งอาตมาก็เคยพัวพันกับเหล่ามนุษย์ทั้งหลายที่มาในที่นี้ ในฐานะเคยเป็นลูกหลานเหลนของอาตมาในอดีตชาติ ถ้าท่านยึดอดีตท่านย่อมไม่ถึงปัจจุบัน ถ้าท่านยึดปัจจุบันท่านย่อมไม่ถึงอนาคต เพราะฉะนั้นหลักแห่งคติประจำใจก็คือ เราต้องท่องบ่นว่า อดีตคือความฝัน ปัจจุบันคือการต่อสู้ อนาคตคือความหวังแต่อย่าหลง โลกทุกวันนี้เกิดความยุ่งเหยิง เพราะมนุษย์หลง ถ้ามนุษย์มีสติสัมปชัญญะ ควบคุมตนให้พร้อมแล้วไซโลกนี้ย่อมมีความเย็นและมีความสันติสุข ทีนี้จะทำอย่างไรเล่าให้โลกมนุษย์นี้มีสันติ โลกวิญญาณจึงมีมติ สั่งตั้ง สำนักผู้สื่อสารวิญญาณ เพื่อจะนำสัจจะแห่งความจริงมาเปิดเผย และพยายามให้มนุษย์รู้ว่า ตายแล้วไม่สูญ ทีนี้มนุษย์ในยุคนี้ท่านจะให้เขาละกิเลส เขาย่อมไม่ยอมละ ต้องให้เขามีความกลัว เมื่อเขากลัวตายแล้วไม่สูญ ตายแล้วจะต้องไปเสวยกรรมวิบากของตน ทั้งอกุศลและกุศลกรรมที่ตนก่อ เมื่อนั้นก็อาจจะช่วยคลายความร้อนแห่งความวิบัติของสังคมในยุคปัจจุบันได้ ในขณะนี้สำนักสื่อวิญญาณ คือสำนักงานของวิญญาณในโลกมนุษย์ พยายามหันเหสังคมต่างๆ ให้เข้าสู่การมองตน ทีนี้ในการที่จะทำให้สังคมเข้าสู่ยุคแห่งการมองตนนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้สัจจะแห่งธรรมตีเข้าไปให้เหล่าผู้นำทั้งหลาย เมื่อได้เข้าถึงธรรมและปฏิบัติตามธรรม เมื่อนั้นสันติสุขย่อมเกิดขึ้น แต่ในโลกทุกวันนี้ยุ่งเหยิง เพราะว่าผู้นำไม่ถึงธรรม โลกมนุษย์จึงร้อนเป็นไฟ แต่การนี้เป็นงานที่ทวนกระแสคลื่น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยมนุษย์ที่มีสังขารทุกสาขา วิชามาร่วมกันทำ เพื่อให้มนุษย์รู้ว่าตายแล้วไม่สูญ และโลกวิญญาณก็พยายามทุกวิถีทางที่จะเอาเรื่องของวิญญาณออกมาให้มนุษย์เห็น แต่ว่าต้องใช้กาลเวลาข้างหน้า ผู้สนทนาตอบว่า ลูกก็พยายามค้นอยู่ค่ะ แล้วก็พยายามที่จะให้มนุษย์ได้เห็นทุกอย่าง และลูกมีหลักฐานพร้อมเพรียงที่จะยืนยันได้ องค์สมเด็จตอบต่อไปว่า เพราะฉะนั้นต้องพยายามทำ การทำในด้านวิญญาณนั้นทำยาก เราต้องทำมีขันติ วิริยะ อุตสาหะ วิมังสา ผู้ตั้งคำถามตอบว่า อย่างกรรมตามล่าเรื่องเกิดจากชาติก่อน แล้วมาตามล่าในชาตินี้ล่ะคะ คำตอบขององค์สมเด็จจะเป็นอย่างไร ข้าพเจ้าจะนำไปถ่ายทอดในคลิปวิดีโอถัดไป ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและการกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้เชิญญาณบารมี ให้ผู้คนได้พบเจอเทวดาประจำตัวมากกว่าเจ็ดร้อยชีวิต ฟังมาถึงท่อนนี้ โปรดสั่งจิตบอกกับตัวเองเลยว่า ข้าพเจ้าเป็นวิญญาณจริงๆด้วย ขอให้ทุกท่านเจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้น แล้วครูจะนำประสบการณ์กับการถ่ายทอดมิติทางด้านวิญญาณ มาเผยแพร่เป็นวิทยาทาน กับหลักฐานของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย มาให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ศึกษา เป็นตำราความรู้ในโอกาสต่อไป เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นในทุกทุกคน